กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ ครับมาพบมาเจอกันนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เป็นเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ กับมือนี้ทางแอดวิไลจะพา FC คุณพ่อคุณแม่ครับ มาติดตามครับ เอาน้องผู้พาให้หยังลูกอย่าเฮ็ดพ่อทำคลิปอยู่
ครับ
เออ น้องผู้พาครับมือนี้เพิ่นบ่สบายบ่ได้ไปโรงเรียนนะครับ มื้อวานนี้ช่วงแรงๆพาไปหาหมอนะครับ บ่สบายนะครับ กินยาไปกินยาไป กินยาไปสวัสดีครับ FC แม่
สวัสดีครับ
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆโอ้คือได้หมวกอีหยังหั่นหมวกใส่ตัดหญ้าบ่
ครับ
ครับเพิ่นบ่ได้ไปโรงเรียนบ่สบายนะครับน้องผู้พา ครับมื้อนี้นะครับทางแอดวิไลนะครับ มีตัวเลขแนวทางนะครับ ของคุณพ่อกล้วยนะครับ เป็นชุดเลขเกิด เป็นชุดล่างนะครับพ่อกล้วยชุดทรงชุดเลขเกิดชุดล่างมาให้นะครับเอาครับเรื่องของเลขดับของพ่อกล้วยนะครับคือแอดวิไลได้เว้าในคลิป อ่านไปแล้วนะครับ ก็คือรอถามคุณพ่อเสียก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงแนวทางรัฐบาลประกาศผลพ่อกล้วยก็บอกว่า จะขอพักชุดเลขดับไว้จัก3งวดนะครับ แต่ก็มี FC นะครับคอมเมนต์ขอกันมาอยู่นะครับให้ทางแอดวิไลคุยกับคุณพ่อกันก่อนนะครับ เอาครับมื้อนี้นะครับพ่อกล้วยได้ส่งตัวเลขแนวทางนะครับ ชุดล่างนะครับมาให้แล้วงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคมครับ 2567 นะครับคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับเตรียมสมุดปากกาไว้นะครับ เดี๋ยวทางแอดวีไลนะครับ จะพาเขียนตัวเลขแนวทางนะครับ ชุดล่างนะครับบ่หลายชุดนะครับ FC มีทั้งชุดจับคู่นะครับ มีทั้งตัวร่องนี่ก็ประมาณอยู่6คู่แค่นั้นนะครับ6คู่แค่นั้นสำหรับชุดล่างของพ่อกล้วยนะครับเตรียมสมุดปากกากันเลยนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลพาเขียนตัวเลขแนวทางกัน
พ่อไอ้กล้าขาหรือมันลูกบอลต้องถือตึ๊ด
ครับเดี๋ยวครับตอนนี้เอามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับตัวเลขแนวทางของพ่อกล้วยเป็นชุดล่างนะครับ FC เป็นชุดล่างนะครับเอามาเบิ่งนำกัน เตรียมสมุดปากกาเขียนเลยนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลผ้าเขียนนะครับ ปรับมุมกล้องให้ชัดๆก่อน นะครับปรับมุมกล้องให้ชัดๆครับ ตอนนี้กับเวลาประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะครับทางแอดวิไล นะครับก็ได้มาจาก ไปซอยการซอยงานนะครับ งานขาวดำนะครับ ไปรวมกินรวมท่านน้ำเพิ่น กะพูดคุยกับเจ้าภาพเพิ่นกับประมาณ วันอาทิตย์นะครับเพิ่นจะนำไปฌาปนกิจทาง เมรุนะครับปราสาทประจำหมู่บ้านนะครับ ก็เลยได้มา สาในจักหน่อยนะครับ ครับมาเบิ่งเลขวิ่งของพ่อกล้วยกันนะครับ ชุดล่างนะครับย้ำว่าเป็นชุดล่างนะครับเลขวิ่งนะครับคุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลยนะครับ วันนี้วิ่งนะครับ ซอเมจิกแห่งเร็วนะครับ FC เพิ่งซื้อหมู่ว่านนี่เอง นะครับ บ่รู้ว่า มาเบิ่งครับเลขวิ่ง วิ่งงวดนี้นะครับชุดล่างของพ่อกล้วยนะครับ วิ่งไปที่1กับ6 1กับ6นะครับ ชัดเจนบ่น้อเดี๋ยวปรับมุมกล้องให้อีกขยาย ให้อีกนิดนึงนะครับ1กับ6นะครับ จับคู่ครับ จับคู่ครับมีคู่แรกครับ06 46ครับ16เขียนตามด้วยครับคุณพ่อคุณแม่ครับ16ตัวรองครับ ตัวรองก็มี3คู่นะครับ ตัวรองมี26ครับ36 32ครับมีแค่นี้นะครับ มีแค่นี้นะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของพ่อกล้วยนะครับ ย้ำว่าเป็นชุดล่างนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ครับเบิ่งสคริปต์ให้ดี เป็นชุดล่างนะครับ อันนี้คือตัวรอง ครับวิ่ง1กับ6นะครับ1กับ6นะครับย้ำว่าเป็นชุดเลขเกิดของพ่อกล้วยนะครับ ชุดล่าง วิ่ง1กับ6นะครับล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบน เดี๋ยวรอชุดบนนะครับพ่อกล้วยส่งมาให้เดี๋ยวทางแอดวีได้ลงให้นะครับ ครับมีนะครับจับคู่ครับมี06 46 16ตัวรองครับมี 26 36 แล้วก็32นะครับ นี่คือตัวเลขแนวทางครับเป็นชุดล่างของพ่อกล้วยอามักชอบแคปหน้าจอพิจารณานะครับ ฝากตอนกันครับบ่มักปล่อยผ่าน ครับทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางนะครับสำหรับตัวเลขแต่ละสำนัก มักสำนักใดก็จังตามนะครับบ่มักปล่อยผ่านนะครับ เรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ แต่ละสำนักกะมีเขามีรุดเป็นเรื่องของธรรมดานะครับ เป็นเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ แต่ว่า ส่วนใหญ่นักคำนวณนะครับ เพิ่นก็อยากให้ FC ครับมีโชคมีลาภกันสู้ขู่สู้คนนะครับ อยากให้ FC มีโชคมีลาภกันทั้งนั้นนะครับ เอาครับพิจารณากันนะครับ แนวทางเลขวิ่งของพ่อกล้วยนะครับ ชุดล่าง1กับ6นะครับเอา คิดว่านะครับต้องมาให้เห็นแน่นอน นะครับ1ตัวเป็นอย่างต่ำ แอดวิไลส่วนตัวครับ อันนี้แอดวิไลขอบอกแอดวิไลส่วนตัวมักหนึ่งอยู่นะครับงวดนี้ แนวทางชุดล่างนะครับมักหนึ่งอยู่ ไม่รู้จะหนึ่งอะไรนะครับ อันนี้ส่วนตัวเด้อครับ คิดมักหนึ่งนะครับ เอาครับมักชอบจังตามบ่มักปล่อยผ่านนะครับทั้งสองนำเสนอเป็นแนวทางนะครับ เรื่องของตัวเลขแต่ละสำนักเด้อครับ จากลากันไปนะครับ คลิปนี้คุณพ่อคุณแม่นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนFC คุณพ่อคุณแม่ที่เขามาติดตามใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็รอติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับ ทางแอดวิไลติดต่อไปหลายสำนักแล้วนะครับสำหรับตัวเลขแนวทาง ที่นำมาเสนอทางช่องเฮานะครับ ติดต่อไปหลายสำนักแล้ว สำนักใดปล่อยมาเร็วก็คือจะลงให้ FC คุณพ่อคุณแม่ลงแบบด่วนๆกัน นะครับ ติดต่อไปหลายสำนักแล้ว แล้วก็แอดวิไลขอบอกนะครับ FC ที่เป็นนักคำนวณนะครับที่ติดตามทางช่องเฮาอยากลงตัวเลขแนวทางฝากตอน FC ติดต่อเข้ามาได้ นะครับ ติดต่อโดยตรงทางแอดวิไลเลยนะครับ เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอ ต้นคลิปนะครับ 096 357 3656 ครับ นั่นคือเบอร์ติดต่อแอดวิไลโดยตรงนะครับ แล้วก็ขอฝาก FC คุณพ่อคุณแม่นะครับที่ติดตามนะครับ ให้ดูทางช่อง YouTube เพียงอย่างเดียวนะครับ ทางแอดวิไลยังบ่สร้างเพจนะครับถ้า FC คุณพ่อคุณแม่ไปเบิ่งทางเพจก็คือว่า นะครับเป็นช่องปลอมเขาแฮกเอา คลิปทางแอดวิไลไปลงไลน์นะครับ เพราะว่าก็มี FC มารายงานให้ แอดวิไลโทรมาบอกแอดวิไลอยู่ว่าเขาแฮกคลิปไปลงนะครับ กรรมใดใครก่อกรรมนั้นก็คงจะได้รับละครับสำหรับผู้หากินบนหลังคนอื่น นะครับสร้างเพจปลอมขึ้นมาเอา ให้ระวังครับอย่าไปเข้ากลุ่มน้ำเขาเขาชวนชักชวนเขากลุ่มFC คุณพ่อคุณแม่อย่าไปเข้านะครับ เป็นเพจปลอม ทางช่องวิไลช่องจริงก็คือต้องดูทางช่อง YouTube แค่นั้นนะครับ เพราะว่าแอดวิไลยังบ่ได้สร้างเพจเด้อครับ สุดท้ายนี้จากลากันไป ให้ FC คุณพ่อคุณแม่สุขๆมันๆกับตัวเลขแนวทางนะครับ ของพ่อกล้วย 1 กรกฎาคม 2567 ชุดล่างนะครับ เอาล่อชุดบน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ